บักหำเจ็บบ่บัดนี้จือบ่
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหูแดงเลยอะหูแดงเลยอะ
แสบถึงทรวงอกเลย
ต้องบอกว่าหลังจากที่เราได้ถ่ายทำกันไปหลายฉาก
ครับ
มีฉากแบบว่าฮาฮาหลายฉาก
แมนครับ
แล้วที่สำคัญมีฉากตบเหมือนเมื่อกี้ค่ะบ้องหูพัว
เมื่อกี้นี้คือตบจริงนะครับ
คือตอนแรกเนี่ยเราตบเล่นๆ
ครับ
เสร็จปุ๊บน้องเขาบอกเองเลย ขอจริงครับพี่จะได้เทคเดียวผ่าน
แต่ว่าก็ยังไม่ผ่าน
ก็ยังไม่ผ่าน
นะครับ เอาละ ตบประมาณสี่ครั้ง ที่หูเต้นระบำเลยนะครับเพราะว่ามันได้รับการกระทบกระเทือนครับ
สนุกเนาะ
สนุกมากครับ
สนุกมากอยากตบบ่อยๆเนาะตบบ่อยๆเนาะ
<laughs> พอแล้วครับ
ก็สนุกแน่นอนนะคะสำหรับอีหล่าเอ๋ยนะคะ โดยเฉพาะบทของเจ๊เขียวกับไอ้หำฉากฮาๆหลายฉากให้กับทุกคนได้ดูรับรองว่าหัวเราะกันลั่นโรงแน่นอน
แมนแล้วครับ
ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้
ครับ
นะคะ เจอกันแน่นอน
ทุกโรงภาพยนตร์เลย
จ้า